เอาสวัสดีแอดก้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ผมสวัสดี
ครับ
ะ
ครับผม
เอามามานี่มาตามแนวทาง รัฐบาลเอาเว้าเรื่องรัฐบาลก่อนเนาะครับ
อ้าว เอารัฐบาลไทยก่อนนะครับ
ครับรัฐบาลก่อน
ครับ
ก็ ที่ไปที่มานะครับผม ก็ฝันเห็นปู่เพิ่นขึ้นมาครับ
ครับ
ก็บ่คิดว่ามันสิฝันมันสิเป็นจริงครับ เพิ่นก็ขึ้นมาเพิ่นก็ลอยขึ้น เพิ่นก็มาบอก เพิ่นมาบอกวันที่สิบหกให้ซื้อแปดเจ็ดหก อ่า แปดเจ็ดห้า
ครับ
ครับ วันที่สิบหกเพิ่นก็ย้ำอยู่ว่าวันที่สิบหกให้ซื้อแปดเจ็ดห้า แต่มันออกแปดเจ็ดหกครับ
จ้า
ครับ แต่ก็มี เอฟ ซี เพิ่นได้เพิ่น
แต้มเดียว
เพิ่นตีขึ้นครับเพราะว่ามื้อสุดท้ายมาฝันว่าได้ปลาข่อกับปลาดุก
จ้ะ
ผมโยนขึ้นให้ โยนขึ้นด้านบน
อ๋อ
เอฟ ซี ก็เลยตีขึ้นครับ เพิ่นก็เลยได้กันสามตัว แล้วก็สองตัวสองแปดตรงๆเลยครับผม ก็สนับสนุนรัฐบาลก็ได้อีหลี บางคนก็ได้สองเด้ง
ค่ะ
โอ้ย
ครับ เป็นหยังได้สองเด้ง เพิ่นก็หาเก้าสองแปดบ่ได้ เพิ่นก็ไปได้เจ็ดสองแปด ก็ได้เลขท้ายนำ แล้วก็เลขสองตัวท้ายนำครับ
จ้ะ
สองตัวล่างนำ ได้สองเด้งกันหลายคน
ได้สองเด้งเนาะ
ครับ
เจ็ดสองแปดเนาะเลขไทย
แม่น ครับ ได้พากันได้สองเด้งก็มี บัดนี้ก็
อันนี้เป็นการสนับสนุนรัฐบาล
แม่นครับผม
อย่างแท้จริงเนาะ
ครับผม มื้อนี้เพิ่นก็สิมาอยู่ เพิ่นก็สิมาส่งฮอดเรือน
จะมาส่งฮอดเรือนเลยบ่มื้อนี้
ครับ ก็จะหลังจากที่ฝันได้ ได้งวดที่แล้วแล้วก็บัดต่องวดแอดใหม่เพิ่นก็ฝัน ฝันว่าได้หอยกาบ ผมก็ตีให้ ตีจะมีอยู่สี่ชุดนี่แหละ รอเบิ่งว่ามันสิตรงกับเลขธูปบ่
ครับ
แต่เพิ่นฝันได้หอยกาบสองหน่วย อันนี้ให้ เอฟ ซี แปลช่วยกันเด้อ ลองแปลเบิ่งว่าสิตรงกันบ่
อ่าแปลซอยกันเนาะ
หอยกาบสองหน่วย แล้วก็หลังจากได้หอยกาบแล้วบัดนี้ไปอีก ได้หอยจูบ หอยขม ลอยได้มา ไปอีกเด้อบัด
หอย
ไปอีก ไป ไปได้หอย เอ๊ย ได้กุ้งน้อย กุ้งน้อยเขาเจ้าเลี้ยง เขาเจ้าว่ากุ้งเลี้ยงเด้อน่ะเพิ่นว่า กุ้งเลี้ยงก็จะเอา เพราะว่ามันได้เอาแล้วเพิ่นว่า
โอ้
ครับ
ฝันอยู่ในไอ้ติดต่อกันเลย
แม่นครับ ใน ในคืนเดียว
ในคืนเดียวกัน
อันนี้หลังจากได้ ได้มาเบิดแล้วก็ฝันว่างูกลายเป็นย่า กลายเป็นคน กลายเป็นผู้เฒ่า
โอ้ฝันคักเนาะ
ครับ มันก็ปกติเพิ่นสิย้าน ย้านงู อันนี้ย่าเพิ่นแล่นไล่จั่งใดเพิ่นก็คือคนแล่นหยอกกันนี่เพิ่นว่า
โอ้
อืม
เหมือนคนแล่นหยอกกัน ผมก็ตีมาสามตัว หอยกาบนี่ผมตีหอยเป็นหก แม่นครับ หอยห้าหอยหก หรือว่า เอฟ ซี จะเอาห้าก็ได้ แต่ผมคิดว่าเป็นหก
แล้วแต่มันบ่
หก หกเก้าสองครับ หอยกาบ กาบก็กอไก่เนาะ ผมก็ตี ตีไปจั่งซั้นล่ะ
อ่า
ครับตีเป็นตัวไปเลย
สองสองสองหน่วยเป็นสอง
ครับ แม่นครับ สองหน่วยเป็นสอง
สองก็คือสองมาแล้วเนาะ
ครับ ห่าเที่ยตีถูกสี่ตัวคือต่างประเทศ คือไอ้เพื่อนบ้าน
ที่ผ่านมา
แล้วก็หอยจูบ หอยจูบนี่ก็หกเจ็ดครับ หกเจ็ดออกแล้วก็บ่เอาก็ได้ครับ
หาลางเทื่อก็ออกตัวเก่าก็มี
แม่น ห่าเที่ยมันมาออกล่าง <laughs> บัดนี้กุ้งน้อยก็สิเก้าหนึ่งครับผมอ่า
จ้าออกล่าง แม่นค่ะ
อืม
กุ้งน้อย แล้วก็ย่า งูกลายเป็นย่าก็ งูก็เป็นเจ็ดครับ ย่าก็เป็นแปดเป็นเก้าครับ ประมาณนี้แหละต่องวด
ก็เลยสิตีเป็นเจ็ดแปดเจ็ดเก้าบ่
ครับ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เป็นน้อง
จ้ะ
ครับ แล้วก็
เป็นน้อง
บัดนี้มื้อนี้ก็มาตามนัดก็คือไหว้ปู่
จ้ะ
ครับ ไหว้ปู่แอดใหม่เพิ่นก็ได้ถวาย ถวายปัจจัยถวายเงินให้ปู่ถวายสร้าง
จ้ะ
รวมรวมแล้วก็อยู่ประมาณแสนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ประมาณหลักแสนก็ถวาย
หอยปูแสนหนึ่ง
แม่นครับผมก็สิเฮ็ดให้ปู่ครับผม อันนี้เพิ่นก็เลยบน บนขออีก งวดนี้ขอหลายกว่าเก่า แต่ผมก็บ่ทันได้บนอยู่
จ้ะ อันนี้แม่นเอ็ดแอดใหม่เป็นผู้ขอ
แม่นครับ แอดใหม่เป็นคนขอ
จ้ะ
เพราะว่าในความฝันน่ะคือผมฝันเห็นปู่ขึ้นมาแล้วเพิ่นลงมาหาแอดใหม่ หน้ากับหน้านี่ชนกันเลย หน้าแอดใหม่กับหน้าปู่
ครับ
อืม
ครับ เหมือนมันก็จากมื้อนั้นมาเลขแอดใหม่ก็เข้ามาตลอด
จ้ะ
มื้อนั้นเป็นบ้าบอกอิหยังหนึ่งหนึ่งก็ออก
เพื่อนบ้าน
<laughs> ประจำวันครับ
ประจำวัน
ประจำวัน
ครับ
โอ้เก่งเนาะ
ครับ
แสดงว่าปูปูมาอีหลีเนาะมาอยู่อีหลี
มันก็ ครับเพิ่นเป็น บัดนี้หลังจากที่ผมจำศีลคืนแรกก็สิมี มีเหตุแปลกอยู่ก็คือ
ครับ
คืนแรกนอน ผมก็ฝันว่าคนมาเต็มบ้านเลย เต็มบ้าน บัดนี้น้องข้าวปั้นก็สะเดิด เพิ่นสะเดิดขึ้นเพิ่นว่ามาอะไรเยอะจังเพิ่นว่า พากันมาอะไรเยอะจังเพิ่นว่าจั่งซี้
อยู่ในฝันบ่
แม่นเพิ่นตื่น อันนี้ อันนี้เพิ่นสะเดิดตื่น
โอ้
ผมก็รู้คือกันครับละเมอ
โอ้สะเดิดตื่นเลยแต่ว่าผู้พ่อเป็นผู้ฝัน
แม่นครับผมฝันแต่บัดนี้
โอ้ยเกี่ยวกันเลยตัวนี้
บัดนี้ก็น้องข้าวปั้นก็ตะโกนขึ้น ผมก็ตื่นเลยตอนนั้น ก็เลยบ่ได้ถามเลย มีแต่ว่าข้าวปั้นมีแต่ว่ามาอะไรเยอะจังเพิ่นว่า
โอ
ผม้ก็ร้องขึ้น
ย
ตื่นเช้ามาก็เลยถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันหยัง เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเห็นพญานาคสีดำลอยขึ้นหลังบ้าน มื้อนั้นก็ออกห้าหกหลังบ้าน
อืม บ้านเลขที่สี่ห้าหก
บ้านเลขที่ ครับสี่ห้าหกออกห้าหกเมื่อวานครับ
เฮ้ย
นาคขึ้นอยู่หลังบ้านนาคดำ บัดนี้ก็มีก็เพิ่นว่าที่ถามว่าเป็นหยังคือร้องขึ้น เพิ่นว่าเห็นคน บ่รู้ว่าเห็นคนเห็นหยังน่ะ มันว่ามาเต็มบ้านเลยเพิ่นว่า ครับ ก็เลยน่าจะมา มาไอ้ มาเบิ่งบ่ มาว่าเราบำเพ็ญให้บ่ หรือว่ามาว่าเราใส่ชุด ลูกหลานใส่ชุดให้ก็สิมาเบิ่งมานั่น
อ๋อ
ครับ
เห็นเห็นจริงคือน้องเขาปั้นก็เห็นจริงคือกันกับแอดก้าฝัน
แม่นครับน้องข้าวปั้นนี่ ครับ
ตรงกันพอดีเนาะ
ครับ ลุกขึ้นนั่งเลย ร้องขึ้น <laughs> มาอะไรเยอะจังเพิ่นว่า ร้องขึ้น
ลุกขึ้นนั่ง
โอ๊ยคันแม่นเว้าโดนกว่านี้แม่นผมได้คลิปมื้อนั้น <laughs> แม่นครับลุกขึ้นนั่งเลย
ลุกขึ้นนั่งเลยติ เอ้า
คืนนี้ก็ว่าสินอนบ่ได้ ฝนแรง ลม เริ่มแรกลมก่อน ลมมาแรงแรง ลมมีแต่ลม
อ้าวบ่แม่นปู่เพิ่นมาบ่
ครับ บัดทีนี้มาก็ เริ่มฝน ฝนแต่ฝนบ่ตกแรงตอนฝนมาบัดลมหาย
อืม
บัดนี้หลับไปแป๊บเดียวฟ้าฟ้าลงบ่รู้ว่าลงใส่เรือนสั่นตึดๆๆๆเลยสังกะสีเมื่อคืน
ปู่เพิ่นมาตัวหั่น
ครับ แบบโอ้แบบสั่นหมดเลยครับ
อีหลี
เอาแอดกาเอาแนวทางให้พี่น้องเป็น ครับสำหรับรัฐบาลนะครับอืม
แนวทางต่องวดนะครับ เอ้า ต่องวดกับเลขธูปก็ นี่เลยนะครับผม
นะครับ แต่พี่น้องปณิธาโดน
ครับ อย่าฟ้าวไปเอาหมดเด้อลอตเตอรี่จ่งไว้ให้นำ <laughs> ไปย่างลอตเตอรี่มื้อนั้นตั้งใจว่าจะไปซื้อสองแปดได้อยู่สี่ใบเพิ่นว่าจักเลขอิหยังก็มีแต่คนมาถามเอาเพิ่นว่า
โอ้
ตัวนี้เลยบ่
นะครับ แม่นครับตัวนี้เลยครับ ตัวที่ตัวเน้นก็คือตัวมีเครื่องหมายให้
ผมมีสีมากนะครับ
ครับผม
ทั้งหมดนี่เป็นข้างบนนี่เป็น
ข้างบนนี้เป็น
ของแอดใหม่
เป็นความฝันครับ
ครับ
ฝันที่แปลออกมาบักหอย หอยกาบสองหน่วย หอยกาบสองหน่วยก็เก้า เนี่ยหกเก้าสอง แล้วก็หอยจูบ หกเจ็ด แล้วก็กุ้งน้อยก็เก้าหนึ่ง แล้วก็งูกลายเป็นหญ้าก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
บ่ชัดก็ฟังอ่านเอาเด้อพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี เพราะว่าสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะครับ
แล้วก็เลขธูปก็คือตัวย้ำเลยครับ ตัวที่เพิ่นจะ ฟันเลยตัวนี้ ตัวเพิ่นซื้อนั่นล่ะ <laughs> ครับจั่งใดก็เบิ่งมื้อสุดท้ายอีก เพิ่นสิอัดหนักคักตัวใด
มันก็ต้นต้นงวดอยู่เนาะ
แม่นครับผม งวดก่อนก็ต้นงวดคือกันครับ สองแปด
โอ้
เก้าสองแปด
จ้ะ
ครับพี่น้องก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับ
ต่อต่องวดเลย บัดนี้มาเพิ่นก็มาฝันว่าลูกสาวเคาะรถ มันก็สองแปดบัดนี้เคาะด้านหน้าสี่สองแปดก็สองแปดอีก ลูกสาวมากำข้าวสารให้อีกก็ยี่สิบแปดเม็ดอีกบัดนี้
ซ้ำมาเน้นย้ำยศแต่ตัวเก่าตัวนี้เนาะ
แม่นครับ มันก็โปะเอาเลย
งวดที่ผ่านมาวันไปเนาะ
ครับผม
วันนี้บ่ทันกำมันบ่กล้า
วันนี้บ่ทันได้กำครับผม
ครับ ส่วนแอดกาตัวที่มักตัวที่ชอบคือตัวที่ ถ้าสีแดงเหลืองๆไว้มันบ่ครับ
แม่นครับ ตัวที่กำลังสั่งลอตเตอรี่
ตัวเน้น
สั่งและบ่มื้อนี้
สั่งแล้วครับ เหลือแต่เพิ่นมาส่ง
อืม
เลขธูปสามเก้าสอง
ครับ เป็นคล้ายๆงวดก่อนอยู่เด้อครับ งวดก่อนนี่เป็นเก้าแปดสอง สามกับแปด ผิดตัวเดียว
ผิดเอ่อผิดตัวเดียวเนาะ
แม่นครับ
ที่บ่คือกัน
คันมันเป็น แปดเก้าสองนี่แม่นตัวเดียวตัวเก่าเลย <laughs> เห็นนะครับผม ชัด
อืม เอาเอานี่ไม่พอนะกันไว้ที่เขียนไว้กัน อ่านกาว่าท่านได้เขียนไว้
ยกขึ้นจักหน่อยให้เขียนนำเนี่ยฮะ ครับ
ต้องเขียนไว้นี่
เจ็ดเก้าคือตัวเน้นบ่
เจ็ดเก้านี่ปู่มาบอกครับ เจ็ดเก้าปู่มาบอกให้ซื้อเลขยา ก็เลยว่าจะซื้อมื้อนี้ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับมื้อนี้ แต่จะให้ชุดเดี๋ยวให้เบิ่งชุดเต็มนะครับ เอาอันนี้ไปก่อน
ครับ
วันนี้ก็ขอให้ปู่ บันดาลโชคให้ถืกว่าซุคน ผู้ใดดวงบ่ดีบ่มีดวงก็ให้เพิ่นเปิดให้
ก็ขอให้ปู่เปิดให้เนาะเปิดโชค
แม่นให้เพิ่น จับมือซุกมือใส่เอา
สำหรับผู้ที่เขามาเห็นคลิปนี้เนาะ
ครับผมให้ถืกว่าซุคน
ให้ถูก
หมดหนี้หมดสินนำกัน
รวยๆไปด้วยกัน
อาสาธุเด้อสาธุ ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้
แต่สนับสนุนรัฐบาลนี่ลอตเตอรี่นี่ก็ได้สองเด้งก็มีล่ะ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ
แม่น
ครับคุ้มๆครับผม
จ้ะ
ถ้าออกเก้าสองแปดมันก็สิมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะเพิ่นก็บ่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจ ก็เลยให้สองแปดไว้ก่อน
<laughs>
เพราะถ้าออกเก้าสองแปดนี่ต้องมีรางวัลที่หนึ่งหลายใบเลย
แค่นั้น
อันนี้ชุดเต็มบ่แม่นบ่
อันนี้ของ
โอ้โอ้ลาว
ตำลาวครับผม
จ้ะ
ตำลาว สถิติสี่ตัวสองงวด สี่ตัวสามตัว สองตัว
สัญญาณบ่มีเลย
เพิ่นก็จับมือใส่ให้เน้นครับ ออกแต่ตัวเน้น
โอ้ยจะเป็นโชคคักเนาะปู่
สามตัวก็ชุดเดียว สี่ตัวชุดเดียว สองตัวอีกก็เน้นให้อีกชุดเดียว
จับมือถือตัวเน้นเลยติ
จักไปตีจั่งใดน่ะนะ ตีจักหลงสนไปจั่งใด ฝันอิหยัง
ปูสุกใส
แม่นปู่จับมือใส่ ปู่ซอยคิด
จักฝันไปจั่งใดมาจั่งใดไปตีถูกสี่ตัวสามตัว
แสดงว่าเพิ่นจับมือใส่
จับมือเขียนไปได้บ่
จับมือเขียน
ลูกหลานปู่
แต่ย่าผมยาวนี่เพิ่นก็เอาการอยู่เนาะย่าผมยาว
แม่น
แม่น
ได้ท่ากันคักออกดีแต่มันไปออก ออก